มื้อนี้ก็วันพระใหญ่ครับ เวียนเทียนออกพรรษาวัดป่า คีรีทัตตะ
เจดีย์
เจดีย์ เดี๋ยวจะพาไปดูการปล่อยโคม ของ พระอาจารย์
ดากอน มีใครเห็นไหม
โคมใหญ่โคมใหญ่
ผู้หนึ่งเดี๋ยวว่าจะ คนนี้ใส่คนนี้ใส่ คนนี้ใส่
อยู่ใส่บุญ
โอ้ในถ่ายรูปอยู่นั่น อยู่นี่ค่ะน้องแพท
โอ้ ใหญ่มากเลย มีลูกน้อยพร้อม มีลูกน้อย ลูกน้อย โอ้ บักใหญ่เลยครับ ใหญ่ ปล่อยยาก เพื่อมันจะ มันตึงอยู่ครับ มีหลายลูก ลูกน้อยก็มี โอ้ กว่าลมจะเต็มครับ มันใหญ่ เริ่มตึงแล้วครับ เริ่มตึงแล้ว หลายแผ่นครับ ลูกน้อยขึ้นไปแล้ว อันนี้ใหญ่ครับ ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ น่าจะ เป็นร้อยแผ่นนะครับ
ขึ้นได้บ่
ได้คุณลูก ลูกน้อย เห็นลูกน้อยบ่ ลูกเป็นสายเลย
อันนี้เขาบ่ทันปล่อยมันบ่
จะขึ้นตามแม่ นี่ครับ ออกพรรษาจะเจอแบบนี้แหละ นี่
พญานาค
พญานาคครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ กำลังตึงครับ กำลังตึง เอาเริ่มตึงแล้วครับ เริ่มตึงแล้ว โอ้
แม่พระอาจารย์
มีพระอาจารย์ครับนี่
อาจารย์เป็นเฮ็ดเอง แม่นบ่
100 กว่าแผ่นมั้งครับ ใหญ่มากเลยพี่น้อง
ไปซอยถือ
บ่ เดี๋ยวเพิ่น คนนั้นของเพิ่นเอง นี่ลูก ลูกมันจะไหลตามขึ้นไป นี่ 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 มีบั้งไฟพะเนียงพร้อมครับ
งบหน่อย งบหน่อย งบหน่อย
ใหญ่บ่พี่น้อง สุดยอดเลยครับ
ไป
พระอาจารย์ปล่อยเองเลยครับนี่
อ๋อ มันจะมีสายติ
แม่น ลูกเด้ ดึงลูกขึ้นไป สายสลิง
โอ้ พุ้นเลยค่ะ เจดีย์ไทย
มาลุ้นกันจะขึ้นบ่พี่น้อง ลมนิ่ง ลมนิ่งน่าจะไปสวยงามเลยนี่
บ่มีลมเลย
บ่มีลมเลย บ่ทันไป บ่ทันดูด ถ้ามันดูดไปแล้ว มันดึงบ่อยู่ดอก ไปแล้ว โอ้ ใหญ่ครับ
ใช่ ใช่ ใหญ่มาก ค่ะ ใช่ ใช่
ใหญ่มากพี่น้อง ใหญ่มากเลย สุดยอดเลย ความสูงน่าจะ 6 เมตร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12 ห้าเป็นหก 16 เมตร
น้อยขึ้นแล้ว
อันน้อยขึ้นแล้ว
ข้างเจดีย์
เบิ่งอันใหญ่ครับบาดนี้
ลูกน้อยขึ้น
เออ เบิ่งอันใหญ่ เบิ่งอันใหญ่ ลุ้นกันว่าจะขึ้นบ่ นี่ดอกครับ
ขึ้นแล้ว
ไปแล้ว
ดู
ไปแล้ว ไปแล้ว
สับปะรดจะไปเพิ่นขึ้นแล้ว
ลูกน้อยตามเป็นสายนะครับ ไปแล้ว สวยงามมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันหัวครับ มันหัวครับ โดนบั้งไฟหัวครับ ไปบ่ได้
ถ่ายรูปแล้ว
เข้าห้องน้ำเสร็จใช่ปะ แล้วเข้าไปนั่ง
มีอย่างเดียวคือ